ในคลิปนี้ผมจะอธิบายถึงศัพท์ต่างๆใน Machine Learning นะครับ เรื่องของการเรียนรู้ด้วยเครื่องนะครับ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบกับเรื่องของสิ่งที่เรารู้มาแล้วนะครับ ก็คือการเรียนหนังสือนะครับ ตอนเปิดเทอมมาเราก็เรียนหนังสือนะครับ แล้วก็พอตอนกลางภาคนะหรือปลายภาคเนี่ยก็จะมีการสอบนะครับการ test นะก็มี สอง ส่วนคือ study แล้วก็ test นะครับ ตอนเรียนเนี่ยนะครับ ครูอาจจะให้โจทย์มานะครับ โจทย์มาเสร็จแล้วก็มีเฉลยนะครับ แล้วก็มีโจทย์นะครับ มีเฉลยนะครับ มาอย่างนี้นะครับเรื่อยๆนะเป็นข้อมูลที่เรียกว่าครูก็ใช้นะในการที่จะสอนเรานะครับนะในส่วนนี้นะนะครับเพราะในตรงนี้นะครับบางทีเราก็เรียกขั้นตอนตรงนี้นะครับว่าเป็นการการ train นะครับ เป็นการสอนนะครับ ก็มีตัวโจทย์มาให้นะครับแล้วก็มีเฉลยมาให้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ระหว่างที่เราเห็นโจทย์เห็นเฉลยนะครับ แล้วก็มีการสร้างอะไรบางอย่างในหัวขึ้นมานะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นโมเดลนะครับ ก็เป็น concept ขึ้นมาในหัวเรานะครับ ว่าอ่าโอเคนะ ถ้าเจอโจทย์ประมาณนี้ก็ต้องตอบประมาณนี้ ถ้าเจอโจทย์ประมาณนี้ก็ต้องตอบอีกประมาณนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือโมเดลเป็น concept ที่อยู่ในในหัวเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในเครื่องคอมเนี่ยนะครับ ตัวโมเดลเนี่ยครับที่เหมือนกับเป็นการสรุปนะครับ สรุปข้อมูลที่เราเห็นนะครับ ที่เราเนี่ยที่มีคนเอามาสอนเรานะครับ การสรุปก็ทำได้หลายแบบนะนะครับ ก็อาจจะใช้เรื่องของกฎนะครับ เป็น rule นะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นมี if นะครับ if นะสมมุติว่าข้อมูลนะบริเวณนี้นะครับ เรียกว่า x นะครับบริเวณนี้นะครับ ส่วนที่เป็นโจทย์เนี่ยเรียกว่า x นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นเฉลยเรียกว่า y แล้วกันนะครับนะก็ก็อาจจะสร้างเป็นกฎขึ้นมานะครับ ว่าสมมติเราเห็นข้อมูลแล้วมาแล้วนะครับ x อาจจะเป็นเวกเตอร์ก็ได้นะ มีหลายตัวนะ x หนึ่ง x สอง x สาม ก็ได้นะครับ อันนี้เราก็สร้างเป็นกฎขึ้นมา เราบอกว่าเนี่ยอ่าอ่าถ้าถ้า x มากกว่า สิบ then y ก็เป็นหนึ่งนะให้ให้ y เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากเราสังเกตเห็นข้อมูลเหล่านี้แล้วนะครับ ว่าเอ้ยทุกครั้งเลยที่ x มันเกิน สิบเนี่ย y ก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า x มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเนี่ย y ก็จะเป็นศูนย์นะเราก็เลยสร้างกฎตัวนี้ขึ้นมานะครับอาจจะมี else หนึ่งนะนะครับ else y เท่ากับศูนย์อย่างนี้เป็นต้นนะก็สร้างเป็นกฎขึ้นมาหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะสร้างเป็นเรียกว่าเป็น decision tree นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับเป็นกฎเมื่อกี้เหมือนกันนะ คือแบบว่าอาจจะมี node ต่างๆ เป็นต้นไม้นะครับ เป็นโครงสร้างต้นไม้นะนะเรียกว่า tree นะนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ ในเงื่อนไขต่างๆนะครับ นะตัวอย่างเช่นนะอันนี้ก็สมมติว่าอ่ะ x นะฮะมากกว่า สิบ หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าใช่เนี่ยนะครับก็ให้ y เนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า x มันน้อยกว่า สิบ หรือเท่ากับ สิบ นะครับ ก็อาจจะเช็คต่อนิดนึงว่าตอนนี้ x มันน้อยกว่า ศูนย์ไหม นะครับ ถ้าใช่ก็อาจจะให้ y เป็นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าให้ y เป็นศูนย์ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อะไรเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของ decision tree นะหรือว่ากฎหรือว่าตัวโมเดลเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของสูตรก็ได้นะครับ เป็นเรื่องของสมการก็ได้นะ equation บางอย่างนะครับ เช่น y นะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง นะฮะบวกกับ ห้า เอ็กซ์ นะครับ บวก ลบลบเจ็ดนี้เป็นต้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเอาสร้างโมเดลเนี่ยเห็นข้อมูลมาแล้วนะครับ ปุ๊บนะครับก็สรุปมานะครับ ว่าเนี่ยเออจริงๆแล้วข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราเห็นตรงเนี้ย สามารถสรุปมาเป็นสูตรนะได้ประมาณนี้ออกมานะครับนั้นโมเดลก็เหมือนกับการสรุปข้อมูลนะซึ่งก็มีหลายวิธีในการที่จะสรุปขึ้นมาก็ขึ้นกับตัวอัลกอริทึมที่เราใช้ในการเรียนรู้นะครับ หรือว่าจะ ใช้เป็นเรื่องของ artificial neural network ก็ได้นะครับ เอ เอ็น เอ็น ก็ได้นี่ก็เป็นการจำลองการทำงานของของสมองนะครับ ก็สร้างเป็นเซลล์ อะไรอย่างนี้นะครับ neuron ต่างๆ ส่งข้อมูลไปต่อไปนะครับ ไปข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับโมเดลต่างๆ ก็มีอีกได้อีกมากมายหลายแบบนะครับ ก็ขึ้นกับตัวอัลกอริทึมนะครับ มันคร่าวๆเนี่ยครับก็คือว่าตอนที่เขามีการสอนหรือว่า train เนี่ยนะครับ ก็จะส่งข้อมูลไปนะครับ แล้วตัวอัลกอริทึมเนี่ยก็จะสร้างเป็นโมเดลขึ้นมานะครับ ก็แล้วแต่เลยอัลกอริทึมแบบไหนนะครับ สร้างเป็นกฎเป็นต้นไม้เป็นอะไรต่อมีอะไร นะครับ ต่อมานะครับ พอเราได้โมเดลมาแล้วนะครับ เราก็ทดสอบว่า ประสิทธิภาพของโมเดลตัวนี้นะครับ ว่ามัน มันดีหรือมันไม่ดียังไงเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะครับ เราก็มาส่วนของ test นะครับ ซึ่งเหมือนกับให้ตอนที่เราไปสอบนะครับ ตอนสอบเนี่ยเราก็จะให้โจทย์ไปนะ แต่ว่าเฉลยอาจจะไม่ได้บอกนะนะเพราะว่า คือไม่บอกอยู่แล้วถูกไหมตอนตอนที่เราไปสอบก็ไม่บอกเฉลยนะครับ ก็ให้โจทย์มาอย่างเดียวนะครับ เอาโจทย์นี้นะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปให้ตัวโมเดลนะครับ แล้วก็ โมเดลก็จะป้อนเป็นคำตอบมาให้นะครับ เช่นบอกว่าเนี่ยเจอโจทย์อันนี้ปุ๊บนะก็ให้คำตอบแบบนี้มานะครับ ให้แบบนี้มาให้แบบนี้มานะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการเช็คนะครับว่าอ่ะ เออคำตอบที่ได้มาเนี่ยถูกหรือเปล่านะฮะอ่าหรือผิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบเรื่องของ performance ของตัวโมเดลนะครับว่าเออมันเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขนะฮะก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันใกล้เคียงหรือเปล่านะฮะตัว error เนี่ยเป็นไงนะ error มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ error มันเป็น ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ หรือ error เป็นศูนย์อะไรเงี้ยถูกต้องเป๊ะเลยนะฮะหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็อันนี้ก็วัดมาว่าโอเคนะ ภาพรวมเนี่ย error ของตัวนี้เป็นเท่านี้นะครับ ถือว่าเก่งไม่เก่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นการวัด ประสิทธิภาพของตัวโมเดล นะ โอเคนะก็อันนี้คือเป็น รูปแบบหนึ่งนะในการที่จะ เรียกว่าใช้งานเรื่องของ Machine Learning นะครับ เรียกว่าต้องมีการสอนนะครับก็คือว่าต้องให้ตัวอย่างนะฮะแล้วก็ให้ตัว label อันนี้เรียกว่าเป็นเป็น label นะครับว่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถูก label ไว้ว่า อะไรถูกหรือผิดนะฮะ yes หรือว่า no ใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีการ label ไว้นะครับ แบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นการเรียนรู้แบบที่เรียกว่าเป็น supervised learning นะครับ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการเรียนรู้ของอด้วยเครื่องนะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะเช่นเรื่องของ unsupervised นะครับ ก็คือว่าไม่มี label มาบอกนะครับ ให้ตัวโปรแกรมเนี่ยหาเองนะครับ หากลุ่มเองนะฮะหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือ reinforcement learning นี่เป็นต้นนะครับแต่ว่าที่พูดถึงในหัวข้อนี้นะครับ ก็อยู่ในส่วนนี้เรื่องของ supervised learning นะครับ มีเฉลยมาให้ดูนะครับ แล้วก็ เอาข้อมูลไปสอนนะแล้วก็เสร็จแล้วพอได้โมเดลมาปุ๊บก็มาทดสอบนะครับดูความแม่นยำนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับตอนนี้คนที่เป็นครูเนี่ยเขาจะมีเฉลยนะมาเทียบกันว่าเนี่ยที่ โมเดลตอบมานะครับเนี่ยมันถูกหรือผิดขนาดไหนยังไงก็เป็นการวัด performance ของตัวโมเดลนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะของ Machine Learning แบบที่เป็น supervised learning